กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดนะ Chronicle of Infinity นะฮะก็เปิดแล้วนะฮะ Action RPG ภาพสวยงามมากมีสามสายอาชีพนะฮะมาดูกันว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะฮะมี arena ด้วยนะครับผม เนี่ยก่อนเข้าเกมก็ภาพสวยแบบนี้เลยท่าน ตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะฮะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะใครที่เข้ามาใหม่เนาะจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเกมใหม่ๆที่ผมแนะนำนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นสายแท้งนะฮะ นี่อันนี้ก็ อาชีพนี้น่าจะเป็นฝ่ายดูฝั่งขวามือนะจะมีเอ้ยทำอะไรได้บ้างนะเห็นไหมสกง skill นะฮะจะมีอะไรบ้างอันนี้กวาดหมู่นะฮะ ส่วนตัวนี้ผมจะเอาเพราะว่าโคตรเท่แล้วก็ไวด้วยนะฮะ เล่นอันนี้เลยครับ นี่นี่บับหน้าตรงหน้าตาดูภาพสวยงามมากนะท่านแต่ภาษาเป็นภาษาอ่าภาษาจีนเนาะ <laughs> หน้ามันยังไงไม่รู้ว่ะ เนี่ยก็เลือกเอาแล้วกันนะผมก็เลือกอันนี้แล้วกัน ง่ายๆดีนะใครจะเลือกหูปากทรงผมสีผิวอะไรไงดีหมดเลยเนาะ นี่สีคงสีขาวสีเขียวนะมีหมดนะฮะ หน้าตาเป็นยังไงทรงอะไรยังไงนะมีเลือกให้หมดเนาะ คิ้วนะฮะนี่นะฮะ จมูกปากทุกอย่างนะ ไป ไม่ให้เสียเวลานะ ตั้งชื่อโลโก้ช่องสักหน่อยนะครับผม ก็น่าสนใจมากเกมนี้ใครอยากทดสอบนะมันทดสอบนะผมเป็น ซี พี ที นะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าน่าคนจะเปิดจริงนะถึงวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมเนี่ยก็วิ่งตาม quest เลยครับเป็นแนว action นะผ่านด่านตะลุยด่านนะมี arena ด้วยนะครับผม รู้สึกจะมีสัตว์เลี้ยงให้ขี่ด้วยนะฮะ ตามที่เขาเพจเขาบอกมาเนาะก็ใครยังไม่ลองก็มาลองดูนะฮะภาพน่าเล่นมากๆสวยเลยแหละผมบอกได้เลยว่าสวยเลยแหละนะเอาง่ายๆนะ ดูนะครับผม สีสันนี่จัดจ้านมากในย่านนี้นะฮะ นี่จัดไป จัดไปวิ่งไป วิ่ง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  อ่าเจอปุ๊บ อ่าก็ทำตาม quest ไปที่เขาแนะนำนะ ผมชอบมากครับดาบซามูไรแล้วแบบเท่มากนะ เอาแล้วครับผมก็กดตรงนี้ไปนะฮะ ก็จะมา warp ที่หน้าตรงนี้นะฮะ เหมือนเราจะให้เราไปสู้ในมิติหนึ่งหรือเปล่านะฮะ อ่าโอ้นะฮะดูเป็นเกม action ที่สวยงามมากนะฮะ ดูดาบดีครับผม ไอ้ยะ สุดจัดประหลัดบอก น่าเล่นอีกแล้วครับท่านนะ อันนี้ด่านที่หนึ่งเลยครับผม เจอกับตัวอะไรไม่รู้นะประหลาดประหลาดนะ ภาษาไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดนะ ใช่ไหมครับพวกนาย <laughs> ใช่ไหมครับท่านนะลุย โชช้าโชช้าโชช้าช้าโชโชโช โอ้ภาพโคตรสวยอะอึ้ม มีไหม โอ้เล่นในมือถือนี่มันเลยฮะคิดถึงคิดอ่าคิตาล่าเลยนะใครเคยเล่นครับคิตาล่านะ อ่ะมันให้ลาก skill ครับวุ๊บเนี่ยฮะเรียบร้อย skill หนึ่งนะ มันลากได้ด้วยนะเห็นแวบๆมันให้ลากนะ ชาโอเคภาพสวยมากโอ้โหนี่ใครชอบแนว action นะฮะ ผมแนะนำแต่ turn-based ใช่ไหม นี่ฮะแนว action ภาพสวยงามมากนะฮะ ก่อนที่มันจะเปิดจริงนะมาเข้าลองระบบนะยาวๆนะมันเปิดจริงน่าจะหลังจากทดสอบสองอ่าสองอาทิตย์ไปเนาะ นี่ฮะตัวละครตัวใหญ่ๆนะได้ของไหมเนี่ย หรือว่าเก็บเองโอเคนะฮะ ด่านแรกก็เทพเจ้าแห่งดาบก็อ่าเรียบร้อยแล้ว ผมไม่ได้ปรับภาพให้มันสุดนะอืม เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆปรับภาพเอาแล้วกันนะมันเป็นภาษา จีนนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าปรับได้ไหมนะ นี่ เอา gameplay มาให้ดูก่อนนะทำ quest นะฮะแล้วก็เป็นแนว action นะฮะ อาร์ พี จี นะฮะ มาหาท่านอาจารย์หรือเปล่าไม่ทราบนะ อันนี้เป็น quest รองนะ รับไป นี่นะฮะ quest อันนี้ก็ยังยังล็อกอยู่นะ ไม่รู้มันให้เราสู้กับใคร ไม่เป็นไร แต่ภาษาไทยน่าจะเข้ามาพวกเกมจีนชอบเข้าไทยบ่อยนะแต่เกมญี่ปุ่นก็นู่นแหละกว่าจะเข้าก็นานนะอย่าง Jump Force นี่ก็ไม่เข้าเลยนะนานมาก นี่ครับมี up skill แล้วนะจะ up ท่านี้ ฟันธรรมดาหรือจะ up skill นี้นะฮะ เลือกเอานะ แต่ผมว่าท่าธรรมดาก็ดีเหมือนกันนะ อ๋ออันนี้ up ได้แค่นี้ อ๋อมันให้ up แค่นี้ท่าน ไปสามไม่ได้ต้องปลดล็อกก่อนนะ ไปเสร็จแล้ว นี่เรียนวิชาจากแอนโทนีอู้เท่มากดูชุดก่อนฮะ ผมนึกว่ากันดั้มเนี่ยหรือว่ามูออริจินนะ คล้ายๆกับเกมมูออริจินเลยนะฮะ รับของแล้วนะมีกระโปรงกระเป๋า ด่านแรก ไปครับด่านหนึ่งขีดสองเจอตัวเดิมนะจะเปลี่ยนคนละสีนะฮะ ผมจะให้ดูจากภาพ gameplay นะเพื่อนๆอยากเล่นก็ลิงก์โหลดนะฮะ ใต้คลิปเลยนะท่าน แตกไฟล์ด้วยเอ่อ install โหลด installer มาก่อนก็ได้นะถ้าไม่มีก็ apk Pure ก็ได้นะ อืมเอ้ย โอ้โหตกใจนึกว่าตกตึกตายนะฮะ ภาพสวยมาก action เกมคุณภาพดีมากนี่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  โอ้โห skill นี้ครับผม แยกร่างฟัน โอ้โหเหมือนพีระมิดเลยอ่ะ มันมากนะฮะ อันนี้คือเราแบบเล่นในโปรแกรมจำลองนะไม่ต้องปรับภาพเลยนะท่าน ไม่ต้องปรับปุ่มเลยฮะมันแบบกดได้เลยนะครับผมโคตรดีนะฮะ เขาปรับมาให้แล้วนะฮะ โอ้โหนี่ศัตรูนี่ครับดัดหลบได้ด้วยโอ้โหโอ้โห ดัดหลบต้องใช้พลังหน่อยนะ skill หนึ่งแล้วก็ไว้หลบได้นะครับเหมือน อาร์ วี เนาะ skill หนึ่งไว้ดัดหลบได้นะฮะ อันนี้อะไรวะ โอเคผ่านแล้วนะฮะ เป็นไงครับเพื่อนๆนะน่าเล่นไหมผมบอกเลยถ้าเล่นในมือถือนี่ยิ่งลื่นใหญ่เลยนะผม น่าสนใจมากเกมนี้ อ่านี่นี่ฮะใส่ เฮ้ยใส่อาวุธอัตโนมัติได้ด้วยครับเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เลยครับผมเนี่ยดูดิ โคตรเท่นะฮะ ชุดน่าจะเปลี่ยนตามตัวละครนะฮะ นี่แล้วก็มาหาน้องคนนี้นะฮะ นี่รับชุดเกราะไปอีกนะฮะนี่ ใส่เข้าไป นี่นะเห็นไหมมีเกาะเกาะบ่าแล้วเกาะบ่าสองอันแล้วเห็นไหมเนี่ยนะ อ่าใส่ชุดมันจะเปลี่ยนตามตัวละครนะฮะไอ้อย่างเจ๋งเนี่ย เจ๋งปะ น้องๆเด็กๆนี่ชอบแน่นอนอย่างเงี้ยเดี๋ยว ตั้งค่าก่อนนะฮะ อันนี้ประกาศนะฮะ โอ้โห มันคงตั้งให้สุดแล้วแหละนะฮะ ไม่รู้อะไรบ้างนะก็ประมาณนี้แหละตั้งสุดแล้วแหละนะฮะ เสียงดนตรีอันไหนไม่ทราบนะอันนี้ ค่อยว่ากัน หกสิบ เอฟ พี เอส นะอันนี้ปรับสุดอันนี้แน่เลย โอเคขวามือน่าจะปรับสุดนะ เอ้ยจริงด้วยครับ สวยกว่าเดิมเยอะนะฮะ ไปใส่ชุดเกราะนะผม นี่เท่ไหม นี่ชุดเกราะมาแล้วผมเสื้อสูทนะครับบึ้มนะ เท่ขึ้นมาเยอะหน่อยนึงนะ <laughs> ถอดเสื้อก็ดีอยู่แล้วหน้าร้อนเนาะดูดาบผมนะ ดาบซามูไรนี่คือฟันทีหัวแบะเลยนะถ้าเรื่องจริงนะ เออเอาดาบวันนี้ไว้ในรถยนต์นะเวลาป้องกันตัวเองเนี่ย เวลาเจอเหตุฉุกเฉินเนี่ย <laughs> แค่ง้างดาบมานี่คือวิ่งกระจายนะฮะ ดาบแม่งโคตรยาว เอาละครับผมมี auto skill โอ้โห action ที่มี auto skill นี่โคตรชอบเลยนะฮะ โอ้โหแนวนี้จัดจัดมากนะฮะคือเป็นแนวแบบ เพจเขาบอกว่าเป็นแนวอ่า action RPG ลุยด่านแล้วแถมมี auto skill ด้วยนะฮะ เออมี auto แบบในด่านฟันเอาเองอย่างเงี้ยเออประหยัดเวลาเรานะ เออแบบสมมุติแบบเราเล่นในเวลางานใช่ไหมทำงานเป็น พี ซี อะไรเงี้ยในห้างอย่างเงี้ย เออ หัวหน้าชอบจับใช่ไหมก็ปล่อยแม่ง auto พอจบด่านค่อยกดนะฮะ เจ๋งไหม เล่นเองก็ได้ครับ auto ก็ได้ไม่เสียเวลานะฮะนี่ สบายสบายนะฮะ โอ้สุดยอดเลยดูดิ ให้มันใช้เองอัตโนมัตินะไอตัวเวทมนต์ก็น่าใช้นะ เอออันนี้ผมเล่นดาบให้ดูเนาะ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วชอบไหมถ้าชอบก็ ก็เล่นดาบตามผมก็ได้นะ skill มีเยอะอยู่นะแล้ว up skill ได้ด้วยนะ โอ้โหโคตรเท่นะนี่ ใครไม่รู้ว่าลงมาโคตรเท่เลยนะ นี่ฮะไม่ต้องเล่นเองนะ auto skill ไป เอาหนีเลยเหรออะโถ หนีเลยครับดูดิ เปิดมิติหนีเลย <laughs> แค่ไอตัวนี้ลงมาเนี่ยหนีเลยเฉยเลย อันนี้มันเป็นใครน่าจะเก่งน่าดูนะ เห็นไหมภาพสวยมากนะ เจ้าเป็นใคร ถ้าเป็นผู้หญิงข้าก็จะหวังสี่เจ้านะ ถ้าเป็นชาย <laughs> ถ้าเป็นชายข้าจะหนีเจ้านะ เป็นชายข้าก็จะกระทืบเจ้านะถ้าเป็นผู้หญิงข้าจะหวังสี่เจ้า ตัวอะไรเอ่ยเหมือนหมาจิ้งจอก เอ็น พี ซี อะไรหรือเปล่านะ นี่ให้เกาะขาแล้วนะผมเนี่ย ใส่ไปนะฮะ อ๋อ login เจ็ดวันนะให้ของมา อุ้ยนี่ไงสร้อยแดงนะผมวันที่สองได้สร้อยแดง ถ้าเปิดจริงนี่คนเล่นเยอะนะอันนี้ทดสอบถึงวันที่ยี่สิบสี่นะฮะ มีเวลาทดสอบอีกไม่กี่วันนะอีกสี่วันนะ นี่ใส่ชุดเกาะขาแล้วอย่างเท่นะฮะ อันนี้ล่ะ ให้ใส่อะไร อันนี้ก็ปรับแต่งตัวละครนะผม ไม่ใช่นี่ status ตัวละครนะก็อย่าลืมจำไว้ให้ดีนะเวลามันบอกให้เราไปอัพตรงไหนนะนี่อย่างเช่น skill นี้ผมอัพแล้วอันนี้ก็อัพต่อนะนี่ นี่เห็นไหม มันจะแรงขึ้นนะ นี่เราก็อัพนะอันไหนที่เราไม่อัพ เอ้ยอันนี้ยังไม่ได้อัพนะ ก่อนอัพก็ดู skill ได้นะ นี่จะทำให้เราแรงขึ้นนะอัพให้เต็มนะ เต็ม max ไปเลยสัตว์เลี้ยงก็คงจะเปิดระบบอีกยาวๆนะ ก็ใครสนใจก็มาลองเล่นยาวๆนะเพราะว่าผมทำคลิปก็แนะนำเกมใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการหาคลิปหาเกมใหม่ๆมาให้เล่นด้วยนะครับท่านนะสำหรับคนขี้เบื่อก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะบางคนไม่รู้ว่าจะมีเกมอะไรมาบ้างนะ ส่วนใหญ่จะมีเกมดีๆมาเยอะแยะมากมายช่องผมก็กด subscribe ไว้ไม่ผิดหวังนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมนอกเกมใน closed beta ซี พี ที นะฮะ อ่าเซิร์ฟนอกเซิร์ฟ global เซิร์ฟซอฟต์รัดต่างๆผมได้หมดนะ อ่านะฮะต่อไปก็ด่านสี่นะผมไม่ยากนะฮะ ด่านห้าตอนนี้ มันจะเป็น quest เป็น quest ไปนะ นี่ฮะก็ gameplay เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูแบบภาพสวยงามมากเดิน quest อัตโนมัติได้กดตรงนี้ข้างล่างนะเนี่ย ต่อสู้อัตโนมัติได้สบายๆเนาะภาพสวยมากมีมิตินะฮะน่าเล่นโคตรๆนะฮะสำหรับสาวกแนว Action RPG ไม่ควรพลาดมี auto skill ด้วยนะฮะ อพอมี auto skill แล้วก็สบายนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ